รุ่นนี่นะ
นี่ครับโอ้โห เตอถ่ายนะเตอโอ้โห
ตัวเก่า
โมเมน
มันปากฉีกแล้วนี่เห็นดิ
หน้าจริงจังได้สูบเลยหน้าจริงจังได้
เดี๋ยว
ปลามันเป็นสร้างนี่อย่าไปปล่อยเอามา
แม่นบ่บ่ปล่อยมันบ่
โอ้โหปลาหมอครับนี่ นะครับ
เดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวกล้องนุกกัน
นี่นะครับผมฝีมือ
เอออุ้ย ใหญ่จริง ๆ ครับปลาหมอ
นะครับผม
ปลาหมอหมอเทศ ครับ
มันมีคาถานะ มีคาถาเอื้อนปลาอยู่
นี่ครับเต็มมือเลย FC ปลาหมอ
เอายายสมอน
โอ้โหนะครับ ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาใจอีสานโอ้พี่น้อง นี่ครับ นะครับ เมื่อกี้นี้นะ โอ้บนลบเลยอะปลาหมอ
มันอยู่ไสผมว่า
ใหญ่แล้วครับอีกแล้วโอ้โหติดแล้ว ติดแล้วโอ้โห
บอกแล้วมันมาถ้าไม่ดึงขึ้นนะมันจะเอาเข้าป่า
นี่นุ
นี่นะหมองกอกล้วยเนี่ยเอาไปกล้วยออกนี่ไหม เอาไปกล้วยออกนี่นะ
เอามาเลย
เดี๋ยวเขาเอากล้วยออกก่อนเอาตัวที่นะ
ล้างหอยยัง
เดี๋ยวเอาใบกล้วยออกให้
ล้างหอยยัง
นาลุงพลป้าแตนนี่อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
ทำให้เขาเนี่ยค่อยทำไม่พอมันไม่อร่อย ค่อยละให้อย่างนี้น่ะนู่
ลุงครับ
ไปตีมัน
ถ้าปลาเราเยอะๆนี่ไม่ได้นะน้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาว เราต้องกินปลาก่อน
ติดแล้วครับติดแล้วเรียบร้อยโอ้โห
โอ้คนกวนนี่เนาะ
โหเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเนาะ
ดึงออกเนี้ยหัวหน้า
เฮ้ยนี่ละมันกินแซ่บๆจริงๆละ
ถ้าจะมารถปูนยางแตกเนาะ โอ้ ถ้าปูนยางมาแตกก็จะได้เบียกแล้ว
เนี่ยเอาลงมึงนี่ก็กินได้นี่นะ
ไหน
เนี่ยเอาลงตรงนี้เนี่ย
เฮ็ดเบ็ด
คือตำแท้
นั่นว่าเฮ็ดดนเลย
ไม่ได้โตเลยเนาะ
โอ้โหจริงๆอ่ะไวมากเลย
มันกินแบบ
นู่นน่ะ
กินแบบดูเดือดมันนะลากไป มันตัวเล็กมันกินมันไม่เข้าปากมัน
อืม
โอ้ยกล้องคอยกระตั้งตากแดดให้ได้บาทเท่านี้เด้
ฮึบ
มันก็เลยนอกไปหาหนูมันแดดป่า
มันถิดนอกเด้อ โอ้มันรุน โอ้แต่ว่าปลาเค็งหน่อยลายดีว่ะ ฝนมันดีแล้วมันขึ้นมาน้ำช่วงน้ำเขามาได้หลายนะ
บอนาที
ครับ
อันไปก็ก้อย
มันจะเสีย
มาก้อย
ยามาให้แน่นะยามันตากแดดโพดนะ
ลุ้นครับลุ้นแล้ว
ตั้งอยู่ข้างโต๊ะนะ
กระติกกระติกแล้ว FC นี่ฮะ
เอามาฝากลุงไซก็ได้
เฮดังโพดเมื่อกี้นี่เพิ่นหูเลย
ติกกระติกแล้วครับ
ผู้ใดละห้องบักดัง เอาฝากลุงไซก็ได้
ลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
ลุงไซ
เป็นคอยฝ่ามือโกกหูแล้วเด็กขี้นิ่งแล้ว
ติดแล้วได้นี่
โอ้ แน่นอนแน่นอนโอ้โห ปาดโธ
ปล่อยตัวนี้ฮะปล่อย
ได้แล้ว
เติบโตปล่อยปล่อย ตัวใหญ่ผมมา
ตัวใหญ่ก็ปล่อยตัวน้อยก็ปล่อย
เอา
เห็นใจคนเห็นใจคนตกเนี่ยดิ
โอ้ย
เออนั่นแหละพอดีแซ่บ
ไปแล้ว
ไม่ค่อยซิดเอายังนี่จะปล่อยหิมเบิดนี่โอ้ย
พอจะกระเทือนเอา
ต้องหาตัวกลางๆให้ได้เลยเนาะ
โอ้คัดไซส์คัดไซส์
มันมีแต่รุ่นนี่ล่ะ
ตัวใหญ่กูก้อยตัวน้อยกูกิน
เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ป๊าดขนาด4 นิ้วเลย
เก่งจริง เก่งจริงมาไหมแม่ดิ
อืม
หนึ่งสองสาม
ลุ้นครับลุ้น
หลังเฮือนคักมันมาตะเลง
โอ้โหฝาแฝดโอ้ ไม่เป็นตัวเก่าบ่นัว
เอาบอลรุ่นนี่นะพญาพันธ์ยังมาใกล้นี่มาปล่อยปลาอีก
นี่เอานี่เข้าร่มเลยพี่
นี่ครับ
เอาทางมาพี่นะ
มันกำลังกินเริ่มเติบโตเพิ่งเอามาปล่อย
โอ้ยมันได้ซ้ำนี่ละปลาเค็งนะ
มันคนละพันในลุงนี่นะ
ซ้ำนี่ละ
มันคนละสายพันธุ์
อันนี้ปลาเค็งนะอันนี้นะมันก็ประมาณซ้ำนี่ละ
ซ้ำนี่ละ
อันนั้นปลาหมอเทพปลาหมอช้าง
อันนั้นปลาหมอเทศอันนั้นเขาเรียก
โอ้ ปลาหมอเทศกับปลาหมอนาคนละสายพันธุ์
มันก็สิประมาณซ้ำนี่ละ
ปลาหน้าน่ะบอก
เป็น
เว้นระบาดนี่
เป็นผมเมื่อกี้จับยิงน้ำเรียบร้อยป่าไป
อันดีคอลงน้ำเอาเนื้อมาให้เนี่ยนะ อันนี้มาให้เนี่ยนะวางอยู่ข้างแก้ว
นะครับ มีปลาเข็งนาปลาเข็งเทศ
เนื้อหมูนี่แหละ
นะครับ เหลือ ปลาเข็งสะ
โอ้เจ้าสิกินซ้ำได้ปลาเค็งนาน่ะตัวซ้ำนี่
ได้นะ
วันนี้โตขึ้นกว่านี้หน่อยนึงเดี๋ยวเอามา
ไป
ไปกินเมี่ยงเมี่ยงคำอ่ะ
โอ้กล้วย
เปลือกกระเพาะ เปลือกกระเพาะ
นี่ครับที่นี่อุดมสมบูรณ์นะซีครับนะฮะลุ้นนะครับลุ้นอีกแล้ว
กินนะแม่
กินแล้วอะ
ตอดแต่เนื้อเรียน
ไปแล้วลากไปแล้วนุลากแล้ว
ลากเรียนจะซื้อมาได้กิน
บ่
ไปแล้ว
พญาพันธุ์ก็โยนที่เบิดอุตส่าห์เขาตกได้
เรียบร้อย
ปึ๊บอู้ไพ่แตกตรวจได้ป่ะ ดึงแม่ดิบแม่
จมอะไรเขาดึง
จมแล้ว โอ้ย โอ้โห ลูด้า โอ้ลูด้า
มันยังบอกกินเลิกปานไหน เขาบริสิทธิ์ได้ว่าหันก็ดึง
เอาลงอีกเอาลงอีก สูง
โอ้โห เอาพันแล้ว
ปลามาแล้ว ลุ้นๆว่าจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
โอ้ได้ตัวใหญ่
โอ้เมื่อกี้ได้แล้ว4 นิ้วคุณอ่ะ
ฝ่ามือ
เออ4-5 นิ้ว ใหญ่เมื่อกี้นี่เนี่ย
โอ้คันเบ็ดทันสมัยแท้
ได้จับก้นน้ำมาเลย
โอเค บีบผู้ดังมันพร้อมบ่
เราไปไหนละได้ตัวใหญ่ปล่อย
มันปล่อย
ปล่อยให้นะสั่น
แจ็คห้องก็ว่าตัวบางหันมันกินอีกแม่นบ่
คนละตัวตัวนี้
ตกทำไมอ่ะตกแล้วปล่อย
เป็นเอาไว้เฮ็ดนั่นมันออกพันธุ์
เพราะมันเป็นแม่พันธุ์
โอ้หลายปลาเค็งหลาย
นิ่ง
ปาดมือมาให้อีกนะปาดแบบยาวๆคือกี่กระเดือนผู้ไปผู้ละผู้ติดละ
เดี๋ยวมันจะเสียวอุ้ยตี
โอ้ตี
เอาเมนูเรียบร้อยโอ้ยลากไปบางหันไหม
เลย
ตัวใหญ่มาก
ให้เขากินก่อนใส่เหยื่ออะไรนั่นน่ะ
หมูครับ
โอ้ยรู้แล้ว ต้องซื้อปลาหมึกแห้งมาให้เขากินเด้อโอ้ติดดีปลาหมึกแห้งตัวนี้น้อย
โอ้ ยเจ้ามันคือประมาณเดี๋ยวเจ้าสิไล่มันหนีเจ้าสิท่วง
โอ้โห
ลืมค่ะ
ลาเจนี่ก็แดดพอแห้งละเพียงปาดหมูมาให้อีกนะยาวๆหน่อยไปแล้วเอาแล้วลากแล้วโถมลิฟต์
นกยังก็ตามเนี่ยปั๊บรู้ว่ามันเฝ้านะ ไปห้องไปห้องนุกไอ้นาง เราเฝ้าเนี่ยเจ้าก็ให้เว้ย บ่ดีบ่เว้าเรื่องให้นะ บอกเวลายกของนะให้ระวังเด้อขึ้นทาง
แม่น
นั่งต้องระวังเวลาของ
ตึบเลยนุ
ยังยังยัง
ไปแล้วพ่อนี่เสื้อ
ไปแล้วเลือกแล้วว่าแล้วว่าอีกแล้วเออซ้ำนี่พอดีนี่
แซ่บ
ซ้ำนี่พอดีป้าวูฮะพออีกอ่ะ
โอ้โหได้
ปาดหมูมาให้นะ
พอดี
โชว์หน่อย
พอดีพอดี เปิดแน่เปิดแน่
กล้องเจ้าก็อยู่นี่โชว์แน่
โอ้ยปากฉีกแล้วปล่อยบ่ได้แล้ว
ปล่อยบ่ได้แล้วโอ้ยปานนั้นเรารอดยากนี่ครับ
โอ้ย
เรียบร้อยเหยื่อหมด โอ้โห
อุดมสมบูรณ์
นะครับ
นะอยู่นี่
เห็นแล้วปะเฮ้ยบอลระวังเมื่อกี้เนี่ย
เอาใส่หมูอีกแล้วนะคะ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
เอาใส่
น้ำยาฉีก